วันนี้นะครับมาแนะนำมือใหม่นะครับสำหรับ ท่านที่ต้องการจะเลี้ยงนะครับ แล้วยังไม่รู้ว่า จะทำคอกแบบไหนนะครับ จะทำคอกปูนหรือคอกดินนะครับ ถ้าจะทำ คอกคอกปูนนะครับ มันก็ดีไปอีกอย่างนะครับ แต่ถ้าไม่มีงบประมาณเอาเป็นคอกดินก็ได้นะครับ เอาง่ายๆนะครับ ก่อบล็อกขึ้นมาสามก้อนนะครับ จากพื้นมาสามก้อนนะครับ แล้วก็ทำเป็น ไม้หรือว่าเป็นตะข่ายเหล็กก็ได้นะครับ อันนี้ผมทำเป็นไม้เพราะว่าเน้นสวยงามนะครับ <laughs> โดนกัดไปหลายอันแล้วครับ หลุดไปหลายอันแล้วครับ สำหรับท่านที่ไม่อยากเทพื้นนะครับ จะเป็นดินเลยล้วนๆเลยก็ได้นะครับ อย่างคอกนี้นะครับ ผมไม่ได้เทพื้น จะเป็นพื้นคอกพื้นดินเลยนะครับ ก็จะดี อีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ต้องไปทำความสะอาดบ่อยนะครับ เพราะว่าเวลาเขาฉี่เขา เยี่ยวนะครับก็จะซึมลงไปที่พื้นเลยนะครับ เราแค่เอา แกบมาลองนะครับ ตรงที่เขาขับถ่ายนะครับ แค่นั้นก็จบนะครับ แล้วก็เรื่องการขุดการ มุดเนี่ย ไม่มีปัญหานะครับ เราฝังอิฐลงไปสัก หนึ่งก้อนก็ได้นะครับ เขาไม่ขุด ลงลึกขนาดนั้นนะครับ เขาจะขุดเล่นเฉพาะ เพื่อที่จะเป็นที่หลับนอนเท่านั้นเองนะครับผม นี้ก็ ทำแบบง่ายๆนะครับ ประหยัดงบก็ได้นะครับ แต่ว่าจะใช้ได้นานๆไปเลยนะครับผม เพราะว่าถ้าเป็นไม้มันก็จะผุเร็วนะครับ ถ้าอยากให้สวยงามก็ทำเป็นไม้ก็ได้นะครับ ถ้ามีไม้สวยๆก็ ตีเป็นไม้แบบตั้งแบบนี้ก็ได้ครับ ก็ฝากเอาไว้ครับสำหรับมือใหม่มีปัญหาอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ หมูป่ากุฉินารายณ์ยินดีให้คำแนะนำครับผม